สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม Brown Dust สอง นะครับผมและวันนี้ผมจะมาแนะนำและปรับปรุงถึงสูตรการขาย ซึ่งจะเป็นยอดเชฟนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีหาเงินก็คือเกี่ยวข้องกับการ craft อาหารเหมือนเดิมนะครับผมก็เราจะใช้ justia นะแล้วก็แก้ไขข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดไปด้วยนะครับผมนั่นก็คือในคลิปเก่าเนี่ยผมได้พูดถึงคำว่ากำไรถูกต้องไหมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ท้วงขึ้นมานะว่าเอ้ยกำไรมันจะต้องคิดจากการซื้ออ่าอันนี้คือโหมดซื้อนะครับมันจะต้องซื้อ honey มาก่อนหรือเปล่ามันถึงจะเรียกว่ากำไรใช่ครับผมซึ่งผมอ่ะไม่ควรพูดคำว่ากำไรผมควรจะพูดว่าได้เงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะว่าผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆซื้อตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะได้กำไรก็เถอะนะถ้าสมมุติเพื่อนๆใช้ bargain ของซีเวียนะแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆทำการ craft วัตถุดิบก่อนที่จะขายนะครับผมผมผมใช้คำผิดผมขออภัยนะครับผมมันเลย misleading ออกไปนะก็คือน้ำผึ้งเนี่ยหนึ่งเจ็ดแปดถูกต้องไหมและ Apple ก็คือยี่สิบสามรวมกันเนี่ยมันจะได้ประมาณสองร้อยหนึ่งบาทถูกต้องไหมครับผมแต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆเพิ่มเงินอีกแค่สี่สิบห้าบาทซึ่งก็คือราคา Ability Pill นะซึ่งคุณจะต้องไปทำ quest ม่วงก่อนนะครับเพื่อให้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆเพิ่มอีกสี่สิบห้าเนี่ยเพื่อนๆก็จะทุนอยู่ประมาณสองสี่หกอ่าในวันนี้นะสองสี่หกแต่เพื่อนๆขายได้สามหนึ่งแปดหมายความว่าถ้าเพื่อนๆเอาไป craft ก่อนอ่ะมันจะขายได้เงินเยอะขึ้นนะครับผมไม่ได้ให้ซื้อจากตรงนี้นะแต่ถ้าถามว่าซื้อจากตรงนี้กำไรไหมก็ถ้าคุณ bargain ด้วยนะก็กำไรครับผมถ้าซื้อเยอะนะเพียงแต่ว่าเสียเวลาครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำ quest ประจำวันเนี่ยได้น้ำผึ้งกับได้แอปเปิลมาเนี่ยซึ่งอ่ามันก็จะมีกล่องแจกวัตถุดิบเหมือนในรูปนี้นะซึ่งบางทีเปิดแล้วเนี่ยอ่ามันก็จะได้พวกวัตถุดิบในการทำอาหารถูกต้องไหมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการ craft แอปเปิลเคลือบน้ำผึ้งนะครับผมก็มีเท่าไหร่ก็ craft ไปเลยนะ craft ก่อนขายนะครับพอ craft เสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็เอามาขายในร้านของตลับที่สามนะก็คือ Miss Man นะครับก็จะทำเงินได้มากกว่านะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ Energy ด้วยนะครับอย่างมากก็คือทุนของเราเนี่ยจะเป็นแค่ Ability Pill นะแค่นั้นเองนะครับทีนี้เนี่ยผมมีเทคนิคมาเพิ่มให้เพื่อนๆครับผมยังคงอยู่เกี่ยวกับอาหารนะและการฟาร์มนะครับผมจะคล้ายๆกับคลิปที่แล้วนะแต่อันนี้อัปเกรดขึ้นมานะครับผมก็คือมีอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจครับผมเพราะว่าทาง community เนี่ยเขาทำการคำนวณต้นทุนอะไรพวกนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็พบว่าเมนูในการทำอาหารทั้งหมดเนี่ยมันจะมีประมาณสองเมนูที่เพื่อนๆสามารถทำตังได้นะก็คือทำเงินได้อันแรกเนี่ยก็คือพูดไปแล้วก็คือแอปเปิลเคลือบน้ำผึ้งส่วนอันที่สองเนี่ยคือค็อกเทลช็อกโกแลตครับผมค็อกเทลช็อกโกแลตเนี่ยคุณสามารถที่จะไปฟาร์มช็อกโกแลตและขวด Eternal Love ได้เนี่ยจาก Character Pack บทที่สามนั่นก็คือ Beauty Impossible นะพอเพื่อนๆจัดการ monster ที่นี่ได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ drop ของอยู่ประมาณ สามสี่ อย่างนะหนึ่งในนั้นก็คือ Eternal Love นะครับผมอ่าเพื่อนๆดูนะ ของที่ drop ในแผนที่นี้เนี่ย มันจะมี Eternal Love มีไก่ มี Energy Boost ซึ่งอันเนี้ยขายประมาณ สองพัน มีช็อกโกแลตนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถมาฟาร์มได้นะ ก็คือเป็นแผนที่นี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ อ่า ถ้าสมมุติว่าอันเนี้ย อันนี้จะอยู่ในตัว feeling เหมือนตัวเมืองเนาะ เพื่อนๆเดินออกตรงนี้มาเสร็จปุ๊บ มันจะมาเป็นแผนที่นี้ ถูกต้องไหม ซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะฟาร์ม อ่า เดี๋ยวผมติ๊กให้นะ ฟาร์มตรงนี้ได้ ตรงนี้จะมีมอนเกิด ฟาร์มตรงโถงทางเดินได้ ตรงนี้จะมีมอนเกิด หรือว่าเดินมาตรงนี้นะครับ หรือว่าเดินมาตรงนี้ก็ได้นะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นแผนที่นี้ ก็คือที่ที่ผมอยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะ เสร็จแล้วก็ยืนแถวนี้ก็ได้ จะมีมอนเกิดสองกอง แล้วก็เพื่อนๆก็ทำงานไปด้วย แล้วก็แท็บจอมาดูด้วยก็ได้นะครับ มันก็จะสามารถฟาร์มได้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเพื่อนๆแล้วนะครับผม แล้วก็ปกติเนี่ยบางคนก็อาจจะขายดิบๆไปเลยนะ อย่างขวดเนี่ยผมว่าบางคนก็ขายไปแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็ราคาดีอยู่นะครับ เพราะว่ามันจะประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย โดยประมาณนะ ผมจำราคาไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะ เพราะว่าต้องไปดูตามเมืองเนาะ แต่เอาเป็นว่าผมแนะนำว่าให้ทำการ craft แล้วก็ขายนะครับผม อ่ะผมก็ค้ามาเท่าที่ผมฟาร์มมานะ มีทั้งหมดอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ขวดนะครับ อ่ะผมก็ขายนะ ก็ได้เงินพอประมาณเลยนะ แล้วก็เนี่ยเพื่อนๆ มันสามารถ drop อ่า energy boost powder ด้วยนะ เนี่ยขวด สองพัน เนี่ยก็ขายได้นะ โอเคครับเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังขาดเรื่องเงินอยู่นะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยมันใช้แป๊บเดียวมันก็หมดนะเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อขวดใหม่นะครับผมเพราะว่าเราจะวนเวียนอยู่กับขวดนี่แหละนะ เพราะว่าใช้ในเรื่องของ ability skill เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการค้าของการ alchemy หรือว่าอะไรก็ตามนะใช้ ability pill หมดเลยนะครับผมขวดนี่มันใช้เยอะจริงๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครขยันเนี่ยก็จะมีเงินเยอะนะครับผมแล้วก็เอาข้าวไปฟาร์มอย่างอื่น ยกตัวอย่างเช่นเหล็กไม้อะไรใน Hunting Ground นะก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการเล่น Brown Dust นะครับผมแล้วคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับสนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใครนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผมและเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารักและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับ